มีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นมานะครับ บอกว่าข้าวโพดที่ปลูกไว้เนี่ยสุกแล้วต้องรีบเก็บเกี่ยว
ค่ะ Zhao Hai พอได้ยินเขาก็เลยไปบอก Merlyn ว่าเนี่ยข้าวโพดสุกแล้วนะ ชวนเข้าไปดูในฟาร์มมิติด้วยกันเลย
ครับ Merlyn ก็ตกลงนะ ทั้งสองคนก็เลยเข้าไปในฟาร์มมิติ พอเข้าไปโอ้โห เจอทุ่งข้าวโพดแบบว่าสุดลูกหูลูกตาเลย
แล้วมันก็ไม่เหมือนข้าวโพดที่ Zhao Hai เคยเห็นในเกมด้วยนะคะ คือใบมันจะแห้ง
ใช่ใช่ใบแห้ง แต่ฝักนี่ดูแข็งแรงมาก อวบใหญ่ ยาวเกือบ50 เซนได้มั้งครับ
ๆ โหยาวเหมือนกันนะคะ แล้วเมล็ดข้างในนี่เป็นสีทองเลย ดูน่ากินมาก
แต่ Merlyn เนี่ยเหมือนจะไม่เคยเห็นมาก่อนก็เลยยังงงๆอยู่ว่ามันคืออะไร เอาไปทำอะไรได้
ๆ ค่ะ Zhao Hai เขาก็เลยเดินเข้าไปหักมาฝักหนึ่ง ฝักใหญ่ ๆ เลยนะ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆ ปอกเปลือกออก โห เห็นเมล็ดสีทองเต็มฝักเลย เขาประเมินคร่าวๆว่าที่ดินแค่2เอเคอร์เนี่ยนะ
ครับ
น่าจะได้ผลผลิตแบบไม่ต่ำกว่า 2,500 กิโลกรัมเลยนะ
โห2,500เยอะมากเลยนะครับ เยอะมากครับ ซึ่งปริมาณขนาดนี้เนี่ยพอเอาไปทำเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อได้แบบว่าปลูกได้เป็นพันเอเคอร์เลย
อืแล้วเขาก็ยื่นให้ Merlyn ดูใกล้ๆ ใช่ไหมคะ อธิบายว่าเนี่ยส่วนเมล็ดนี่แหละที่กินได้
ใช่ครับ บอกว่ารสชาติอาจจะแบบไม่ได้ว้าวมาก แต่ว่ากินแล้วอิ่มท้อง
แล้วที่สำคัญคือฟาร์มนี้มันเก็บเกี่ยวได้ทุกวันวันละครั้งเลย
นั่นแหละครับทำให้แบบไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารอีกแล้ว
Merlyn ก็ตกใจสิคะ 2,500 กิโลต่อวันเนี่ยนะ โหมันเยอะมากสำหรับคนแค่100คน
ใช่ครับ Zhao Hai ก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ยืนยันตัวเลขนั้นไป แล้วยังบอกอีกว่าจริง ๆ มีธัญพืชอื่นที่ผลผลิตสูงเหมือนกันนะ
อ๋อ แต่ไม่เท่าข้าวโพด
ไม่เท่าแต่รสชาติดีกว่า
แต่ Merlyn ดูจะแบบอินกับข้าวโพดไปแล้ว บอกว่าปลูกแต่ข้าวโพดนี่แหละผลผลิตเยอะสุดเท่าที่เคยได้ยินมาเลย
Zhao Hai ก็โอเค เห็นด้วย แล้วก็เริ่มสั่งการฟาร์มมิติแบบเสียงเบาๆนะครับ ว่าเก็บเมล็ดลำต้นแล้วก็สั่งข้าวโพด
แล้วไงต่อคะ
โอ้โห เกิดเรื่องน่าทึ่งเลยครับ คือมีตะกร้าใหญ่ ๆ เขียนว่าเก็บลอยขึ้นมากลางอากาศเลย
เอ๊ะ จริงเหรอคะ
จริงครับ แล้วต้นข้าวโพดทั้งหมดในทุ่งนะ ก็ลอยฟิวเข้าไปในตะกร้า แป๊บเดียวเกลี้ยงเลย
โห อย่างกับเวทมนต์เลยนะคะเนี่ย
หลังจากเก็บเสร็จ Zhao Hai ก็เดินไปที่ประตูโกดัง แล้วเหมือนแตะมือยืนยันอะไรบางอย่าง
อ๋อ คงเช็คว่าของเข้าโกดังเรียบร้อยดีมั้งคะ
น่าจะประมาณนั้นครับ แล้วเขาก็หันมาอธิบายให้ Merlyn ฟังว่าในเนี้ยฟาร์มมิติเนี่ยเขาสั่งได้หมดเลย
คือควบคุมได้ด้วยความคิดไม่ต้องลงแรงทำเอง ว่างั้นเถอะ
ใช่เลยครับ ไม่ต้องทำฟาร์ม ไม่ต้องเก็บเกี่ยวเองเลย
Merlyn ก็ยิ่งทึ่งไปใหญ่เลยสิคะ แล้วก็ถามว่าจะปลูกต่อเลยไหม
Zhao Hai พยักหน้าเลยครับ แล้วก็หยิบเมล็ดข้าวโพดที่เพิ่งเก็บได้เมื่อกี้ออกมาจากโกดัง
ค่ะ พอหยิบออกมาปุ๊บ
ก็มีเสียงแจ้งเตือนอีก บอกว่าเมล็ดเนี่ยคุณภาพดีนะ ใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ได้ แล้วก็ออกจากฟาร์มได้ด้วย
อื ม ดีเลย แล้วเจ้าไหก็สั่งต่อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สั่งหว่านข้าวโพดทันที คราวนี้มีพลั่วเล็กๆโผล่มาเลย ลอยไปขุดดินพรึบ
โห อัตโนมัติหมดเลย
ๆครับ แล้วเมล็ดก็ลอยไปลงหลุม จากนั้นก็มีถังรดน้ำโผล่มารดน้ำให้เองอีก
โอ้โห Merlyn คงตาค้างไปเลยนะคะเนี่ยกับความมหัศจรรย์ของฟาร์มนี้
ใช่ครับ แล้วทั้งคู่ก็เลยเดินไปดูแปลงหัวไชเท้าที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ ก็เห็นว่ากำลังโตดีเลย
อืม พอเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วทั้งสองคนก็เลยกลับออกมาข้างนอกที่ห้องนั่งเล่นในปราสาท
ครับ พอกลับออกมา เจ้าไห่ก็นึกเรื่องลำต้นกับสั่งข้าวโพดขึ้นมาได้
อ๋อ ที่เก็บไว้ในโกดังฟาร์มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาบอกว่า เออ เอาออกมาตากแดดดีกว่า จะได้แห้งๆ เอาไว้ทำเชื้อเพลิงได้
เป็นความคิดที่ดีเลยนะคะ จะได้ไม่เสียของ
ครับ ทั้งสองคนก็เลยช่วยกันขนออกมา กองไว้ข้างนอกปราสาทตรงที่เคยปรับปรุงดินไว้นะครับ
อ๋อ เอาไว้ทำอาหารแล้วก็ให้พวกทาสก่อไฟแก้หนาวได้ด้วย
ใช่เลยครับ พอจัดการเรื่องนี้เสร็จ เจ้าไห่ก็มองฟ้า เออ ใกล้เที่ยงแล้ว
ค่ะ ก็เลยบอก Merlyn ว่าเดี๋ยวทานข้าวเสร็จต้องไปจัดการเรื่องเก็บหินต่อ
ครับ แต่เขาก็แอบบ่นเสียดายเล็กน้อยนะ ว่าไม่มีช่างตีเหล็ก
ทำไมหรอคะ
คือถ้ามีเนี่ยเขาอยากจะเอาพวกเครื่องมือเหล็กเก่าๆ มาหลอมทำเป็นอาวุธนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เตรียมพร้อมรับมืออะไรบางอย่างหรือเปล่า
ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับ Merlyn ก็รับคำแล้วก็กลับไปเตรียมมื้อเที่ยง ส่วนเจ้าหายก็นั่งคิดต่อ
คิดเรื่องอะไรเหรอคะ
คิดถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ คือเขากังวลเรื่องภัยคุกคามที่อาจจะมาจากบึงซากศพที่อยู่ไม่ไกล
บึงซากศพ ฟังดูน่ากลัวจังค่ะ
ครับ ก็น่าจะมีพวกสัตว์อสูรหรือพวกอันเดะอะไรแบบนั้นอาศัยอยู่
โห แล้วเขากังวลว่ามันจะบุกออกมา
ใช่ครับ เขากลัวว่าถ้าพวกนั้นออกมาเมื่อไหร่เนี่ย แผนที่เขาวางไว้ว่าจะพัฒนาพื้นที่เลี้ยงสัตว์จะพังหมดเลย
อืม ซึ่งการเลี้ยงสัตว์นี่เป็นส่วนสำคัญในแผนระยะยาวของเขาเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้ปัญหาใหญ่สุดที่ต้องแก้ก่อนเลยคือเรื่องภัยจากบึงนี่แหละ
แต่จะแก้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อขนาดผู้เชี่ยวชาญทั้งทวีปยังบอกว่าเป็นเขตต้องห้ามเลย
นั่นน่ะสิครับ เขาก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน คือลำพังแค่ฟาร์มมิติอย่างเดียว อาจจะไม่พอรับมือภัยระดับนั้น
อืม ก็จริงนะคะ เพราะฟาร์มช่วยเรื่องอาหารได้ แต่ป้องกันการบุกรุกไม่ได้
ครับ ดังนั้นแม้ว่าฟาร์มมิติจะสุดยอดเรื่องผลิตอาหารมากๆก็ตาม แต่ภัยจากข้างนอกที่ยังคุมไม่ได้เนี่ย ก็ยังเป็นปัญหาใหญ่รออยู่ข้างหน้าเลยครับ